ฮัลโหลยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft มาสร้างเมืองแฟรี่กัน ในตอนนี้เนี่ยเราจะมาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ ตอนที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการสร้างบ้าน fairy ของตัวเองไป ฉะนั้นใน อี พี นี้ค่ะ เราจะมาสร้างสะพานเชื่อมไปอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อเอาไว้สร้างสำหรับเมือง fairy แล้วก็ปราสาท fairy ในตอนต่อๆไปค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าก่อนที่จะอัดคลิปนี้นะคะ เราได้มีไอเดียอยู่ในหัวคร่าวๆแล้วว่าจะสร้างสะพานแนวไหน ฉะนั้นก็เลยง่ายต่อการทำมากเลยค่ะ อันดับแรกก็มาหาพื้นที่ก่อน เราจะทำสะพานเชื่อมจากตรงทางเดินตรงนี้ไปหาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราจะทำการไกด์บล็อกด้วยบล็อกหินก่อน ทำอย่างนี้ทั้งสองฝั่งค่ะ เพื่อดูว่าความสูงของบันไดควรจะต้องเป็นประมาณไหน หรือว่าหินเนี่ยมันจะต้องยื่นออกเป็นทางเดินประมาณเท่าไหร่ มันถึงจะได้ความสวยที่กำลังพอดี พอได้ความสูงที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราก็จะทำการเชื่อมสะพานทั้งสองฝั่งเข้าด้วยกันนะคะ แบบนี้เนี่ยมันก็จะได้สะพานแบบคร่าวๆ เป็นโครงเอาไว้ให้เราทำส่วนอื่นๆต่อแล้ว ต่อมาค่ะเราจะมาวางบล็อกที่มันเป็นบันไดเถาวัลย์สลับกับบล็อกหินธรรมดา แบบนี้เนี่ยจะช่วยให้สะพานของเรามันดูมีความสมจริงขึ้นนะคะ แล้วก็มาทุบบล็อกตรงนี้อีกนิดหน่อยทำเป็นบล็อกเถาวัลย์เหมือนเดิมค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นบันไดเถาวัลย์สลับกับบันไดหินแบบนี้ พอทำตัวบันไดเสร็จเนี่ยก็มาทำตรงราวกั้นกันตกค่ะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยขอสารภาพเลยว่าเราคิดภาพในหัวว่าถ้ามันเป็นหินน่ะมันจะสวย แต่พอเช้ามาแล้วรู้สึกว่ามันดูลายตาเกินค่ะ ก็เลยแก้ออกทุบอันเก่าทิ้งแล้วก็เปลี่ยนเป็นบล็อก slab สีน้ำตาลเข้มแบบนี้แทนค่ะ เวลามองจากทางไกลแล้วสีมันจะตัดกันสวยกำลังพอดีเลย อันนี้แหละคือถูกต้อง เราทำที่กั้นขอบกันตกแบบนี้ไปเรื่อยๆ ปิดไปทั้งหมดทางเดินเลยนะคะ จากนั้นก็มาต่อที่เสาที่มันจะทำค้ำขึ้นไปเป็นหลังคาด้านบนค่ะ ในส่วนของหลังคาเนี่ยเราคิดเอาไว้คร่าวๆว่าอยากให้กรอบด้านนอกเนี่ยมีความเป็นหิน แต่ว่าด้านในนะคะยังมีความเป็นพุ่มหญ้าสีสันสลับกัน แล้วก็มีต้นไม้ใบไม้ห้อยระยงระยางออกมาค่ะ พอคิดได้แบบนั้นเนี่ยเราก็เลยเลือกใบไม้มาทั้งหมดสามรูปแบบ แบบปกติที่เป็นสีเขียวสด สีเหลืองแซม แล้วก็สีม่วงแซมค่ะ พอวางสลับกันแบบนี้แล้วมันดูธรรมชาติมากทุกคน เวลาเดินมามันก็จะมีความมีสีมีสันน่ารักด้วย ทำจนถึงมืดรอบนี้เนี่ยเราก็เลยตัดสินใจที่จะมาวางโคมไฟปักเอาไว้ค่ะ อันเนี้ยก็จะเป็นไกด์เวลามองจากทางไกลตอนกลางคืนหรือว่าเดินตอนมืดๆเนี่ยมันก็จะได้มีแสงสว่างออกมานะคะ แบบนี้ก็จะทำให้มองเห็นทางชัดขึ้น แล้วก็เป็นการประดับทางเดินของเราไปในตัวด้วย แน่นอนว่าแค่โคมไฟมันจะไปพออะไรล่ะคะ เราก็เลยจัดพุ่มไม้แบบห้อยระยงระยางเอามาตกแต่งด้วยค่ะ แบบนี้จะทำให้เพิ่ม layer เวลาเดินมันก็จะได้ดูมีหลายระดับค่ะ นอกจากนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการปักพวกดอกไม้เรืองแสงเพิ่มนะคะ แบบนี้มันก็จะได้มีหลาย layer มากขึ้นเลย มีทั้งแบบยาวแล้วก็แบบสั้น อันนี้ก็คือสุดน่ารักแล้วก็ดูสมจริงเหมือนทางเดินในเทพนิยายเลยอะ พอเราออกมามองจากทางไกลก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ด้านบนเสร็จแล้วเรามาต่อด้านล่างกันดีกว่าค่ะ ด้วยความที่เถาวัลย์มันยังไม่สะใจพอเราก็เลยทำการเพิ่มน้องเข้าไปนะคะ ตรงตามทางเดินตรงนี้ แล้วก็ปักพวกหญ้าหิ่งห้อยด้วยค่ะ ตอนกลางคืนมันจะได้มีเอฟเฟกต์แบบละอองลอยน่ารักน่ารักประมาณนี้ ปักเทียนตามทางเดินเพิ่มความขลังขึ้นอีกนิดนึงค่ะ มันจะได้ดูมีความเป็นเวทมนต์อะไรประมาณนี้หน่อยแม่ แล้วก็มาเลือกของตกแต่งกันค่ะ อันนี้คือเราชอบที่สุดเลย การที่เพิ่มของประดับตกแต่งอย่างพวกต้นไม้หรือว่ากระถางต้นไม้เห็ดประดับอะไรพวกนี้ค่ะ มันจะช่วยทำให้ทางเดินดูมีชีวิตชีวา แล้วก็ดูน่ามองมากขึ้นด้วยค่ะ เราแต่งเพลินจนจากที่ตอนแรกแต่งแค่บนพื้น แต่เราลามไปถึงตรงระเบียงกันตกเลยอะทุกคน แต่ก็คือผลประกอบการโดยรวมแล้วน่ารักนะคะ อันนี้แอบเพิ่มพวกต้นไม้แบบประดับห้อยลงมาด้วยนะคะ เรารู้สึกว่ามันยังแอบโล่งๆตรงด้านข้างนิดนึง ก็เลยเอามาแซมตรงระหว่างช่องไฟของโคมไฟที่ห้อยลงมาค่ะ ซึ่งมันน่ารักมากทุกคนเราคิดถูกมาก พอมองไกลๆก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้ อันนี้ลองกดลงมาเดินให้ดูนะคะ คือระหว่างทางที่เดินไปมันเหมือนแบบกำลังจะไปหลุดอยู่ในโลกแฟนตาซีเทพนิยายของจริงเลยอะทุกคนตามตาลเป็นยังไงบ้างคะสะพานแฟรี่แบบที่เราจินตนาการไว้ บอกเลยว่าเราทำออกมาได้ค่อนข้างใกล้เคียงกับภาพในหัวมากนะคะ อาจจะมีปรับเปลี่ยนตามหน้างานนิดหน่อย แต่ก็คือออกมาน่ารักสุดๆเลยเลยค่ะ คลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้แล้วค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย